โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักกันด้วยละกัน สำหรับวันนี้นะครับก็ตามชื่อคลิปเลยละกันนะฮะก็วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการลุกนั่ง ยิงหัวนะฮะจะเป็นยังไงฮะก็ไปดูกันเลยนะฮะยาฮู โอเคครับขอแซงนิดนึงนะ คลิปนี้นะฮะเป็นการพูดสดไม่มีบทไม่มีจดไม่มีสคริปต์อะไรทั้งสิ้นนะฮะที่ผมพูดอาจจะวกไปวนมาผมก็ขอกราบอภัยโทษกราบแนบแทบเท้า เหนื่อย โอเคอย่างแรกที่เราต้องใช้ นั่นก็คือปืน ที่ผมจะเลือกใช้นะฮะเป็นปืนที่มีอัตราการลั่นที่เร็วนะฮะ M4 สกาได้หมดเลยนะฮะ สำหรับ scope นะฮะ scope 2หรือ4ก็ได้นะแต่ถ้าคนที่เพิ่งเริ่มใหม่นะครับแนะนำว่าให้เป็น scope 2จะดีกว่านะฮะ เพราะ scope 2ทำง่ายกว่านะฮะผม
โอเคครับ อย่างแรกที่เราต้องรู้กันนะครับ นั่นก็คือ ปุ่มนั่นเอง
นี่นะฮะก็คือปุ่มของผมนั่นเองนะฮะนี่ก็คือปุ่มเล็งกับปุ่มนั่งนะฮะผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะว่าให้เอาไว้คนละฝั่งกันนะฮะถ้าใครเอาปุ่ม scope ซ้ายก็นั่งไว้ฝั่งขวานะฮะถ้าใครนั่งฝั่งขวาก็ scope ซ้ายนะแต่ผมเลือกที่จะใช้เป็น scope ซ้ายกับแล้วก็นั่งขวานะฮะ โอเคครับเรามาเข้าสู่เทคนิคการยิงเลยแล้วกันนะครับผม
แตกหนึ่งสวยพี่สวย
หลายคนเขาจะใช้แบบนั่งเล็งลุกยิงนะฮะแบบนี้ก็ผมไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะฮะแต่มันไม่ใช่วิธีที่ผมใช้นะฮะวิธีที่ผมใช้นะก็คือ scope นั่งนั่งนะฮะ scope นั่งนั่งนะฮะ อันนี้คือวิธีที่1ที่ผมใช้นะฮะวิธีที่2ก็คือ scope กับนั่งพร้อมกันนะฮะแล้วก็ลุก ยิง นะฮะผมจะมี2วิธีใช้ทบทวนนะฮะก็คือ scope นั่งนั่งยิง scope นั่งนั่งยิงนะฮะแล้วก็วิธีต่อไปนะฮะ นั่งกับ scope พร้อมกันนะฮะลุกยิง แบบไหนติดดีกว่ากันล่ะนะครับ เอาจริงนะฮะมันติดเหมือนกันหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น scope นั่งนั่งหรือว่านั่งกับ scope พร้อมกันแล้วก็ลุกนะฮะ โอเคครับเมื่อกี้ผมแบ่ง การยิงเป็น2แบบแล้วนะฮะผมจะมาเจาะลึกแบบที่1ก่อนเลยนะฮะนั่นก็คือ scope นั่งนั่งนะฮะการที่เรา scope นั่งนั่งนะฮะถ้าเราทำช้านะฮะเป้าจะไม่ล็อกอะไรเลยฮะเป้าจะอยู่ที่หน้าอกนะฮะ ถ้าเราทำอย่างเงี้ย scope ไปปุ๊บนั่งนั่งเป้าจะไม่ขยับไปไหนเลยนะฮะทุกคน จังหวะที่เรา scope นะฮะเราต้องนั่งไปพร้อมกันนะ ปั๊บปั๊บ ใหม่นะฮะ step แรก scope นั่งปั๊บปั๊บ เนี่ยนะฮะ เราต้องทำไวนะฮะถ้ากด scope ปกติเป้าจะล็อกหน้าอกนะฮะ เราต้องทำให้กด scope นั่งปุ๊บแล้วเป้าล็อกหน้าอกนะฮะ เข้าใจยังครับพอเป้าล็อกหน้าอกปุ๊บพอเรายืนเป้าจะเข้าหัวนะฮะ ซึ่งถ้าเราทำช้านะฮะมันจะไม่ติดนะฮะแล้วถ้าเราทำไวไปมันก็จะไม่ติดเช่นกันนะฮะ ถ้าเราทำไวไปนะฮะแบบตึ๊บๆเนี่ยผมทำไวมากนะฮะเนี่ย ตึ๊บๆตึ๊บมันจะเป้าคือเป้ามันจะติดอยู่ที่หน้าอกเหมือนเดิมนะฮะเป้ามันจะไม่ขยับขึ้นหัวนะฮะเราต้องทำเป็น step นะฮะ เนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ step ที่ผมใช้นะก็คือแบบจึ๊บๆยิง ปั๊บปั๊บรอสักพักนะครับเพราะจังหวะที่ปั๊บปั๊บอย่างเงี้ย เนี่ยจังหวะที่เรา นั่งกับเล็งพร้อมกันนะฮะจังหวะที่ยืนนะฮะเป้าจะเด้งขึ้นหัวใช่ไหมฮะ สมมุตินี่คือหัวคนนะฮะ เด้งมาปุ๊บ เราต้องให้เวลาเด้งตรงนั้นนะเราอย่าเพิ่งยิงนะฮะเพราะถ้าเรารีบยิงเกินไปเป้าจะเด้งขึ้นหัว ไม่ได้นะฮะ ถ้าสมมุติเป้า มันกำลังจะเด้งขึ้นหัวแล้วเรากดยิงนะทุกคน เป้ามันก็จะยิงตัวมันจะยิงตัวให้นะฮะเกมมันจะยิงตัวให้เราต้องรอเวลาหน่อยนะครับไม่ใช่แบบทำเสร็จปุ๊บยิงเลยนะฮะแบบเนี้ยไม่ใช่นะฮะเราต้องรอแบบจึ๊บจึ๊บแล้วค่อยยิงจึ๊บจึ๊บยิงจึ๊บจึ๊บเราต้องรอเวลาหน่อยนะฮะแบบ จับจับยิง สมมุติเป้านี่คือศัตรูนะฮะจึ๊บจึ๊บยิง เนี่ยหัวศัตรูนะฮะแบบหนักสโคปนั่งปุ๊บ ยิงเงี้ย เราต้องรอเวลานะฮะทุกคน โอ้ยคำนี้ก็เป็นรายละเอียดสำหรับการสโคปนั่งๆนะฮะไปวิธีต่อไปเลยนะฮะนั่นก็คือการที่ วิธี2นะฮะก็คือสโคปกับนั่งพร้อมกันนะฮะไม่ต่างแทบไม่ต่างอะไรกันเลยนะฮะ ปั๊บปั๊บนี่นะฮะเหมือนกันเลยนะฮะ แต่แล้วแต่คนอยากจะใช้เลยนะฮะ ถ้า กลัวสับสนนะฮะผมแนะนำนะให้สโคปกับนั่งพร้อมกันไปเลยนะฮะ ปั๊บปั๊บเนี่ยยิงผมใช้อยู่ประจำนะฮะ เดี๋ยวผมจะมีรูปวิดีโอขึ้นให้ดูนะฮะ โอ้ยครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะจะบอกไว้ให้นะถ้าเราจะนั่ง ลุกยิงหัวนะฮะ เราต้อง ให้ศัตรูยืนนิ่งๆนะฮะศัตรูยืนนิ่งๆแบบเราวิ่งสมมุติศัตรูอยู่เนี่ยนะฮะเราเดินล่อก็ได้นะฮะ พอเขายิงเราปุ๊บเขาจะต้องยืนนิ่งใช่ไหมนะเราเอาเป้าไว้ ไม่ต้องให้มันตัวแดงไม่ให้เป้าแดงนะฮะ แต่จริงๆเป้าแดงก็มีโอกาสติดนะฮะแต่น้อยนะฮะเรา ไม่ให้เป้ามันแดงอาจจะดีที่สุดนะฮะเขายิงสวนมาปุ๊บ ปั๊บปั๊บสโคปนั่งๆนะฮะ นี่นะฮะนี่ก็คือวิธีที่1นะฮะก็คือวิธีที่1นี้นะฮะจะเป็นโอกาสติด 100% เลยนะฮะ โอเคครับสำหรับวิธีที่2นะคือแบบมันจะไม่ติด 100% นะฮะ จากที่ผมบอกนะฮะถ้าเรายิงเร็วไปนะฮะเป้าจะไม่ทันได้ขึ้นหัวนะฮะเป้าจะล็อกตัวนะฮะนั่นแหละครับคือการที่เรายิงไม่ติดนะฮะผมจะใช้ด้านหัวนะฮะผมจะใช้ด้านหัวด้วย การที่เราใช้ด้านหัวนะฮะเมื่อเราทำไม่ติดนะฮะ เป้ามันจะมีโอกาสขึ้นหัวสูงนะฮะเพราะ ส่วนใหญ่ในที่ผมทำไม่ติดผมจะยิงตัวประมาณนัดหนึ่งนะฮะแล้วก็หัวแดงนะฮะ เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอขึ้นให้ดูนะฮะ เห็นแล้วใช่ไหมที่การทำแบบนี้ก็คือแบบเราทำไม่ติดนะฮะแต่ว่าเราใช้การดันหัวเข้ามาช่วยนะฮะจึงทำให้เหมือนเราแบบเป็นการลุกนั่งนะฮะ แบบปั๊บปั๊บแล้วเราก็ดันนะฮะปั๊บปั๊บดันถ้าสมมุติเราทำเร็วมากเนี้ยปั๊บปั๊บดันไปเลยนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะ พาไปดูไฮไลท์ผมแล้วกันนะครับ ไปเลยจุกกู
I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive. So I guess I'm not fine, still trapped in my mind. Been in my mind for days. Wish I could get away. You know it isn't safe for me to be in this headspace. Drunk and I miss you unless I'm just drunk. Told me to swim, then you watched as I sunk. I can't forgive you, no, I'm not that dumb. Paranoid, I gotta run. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive. So I guess I'm not fine, still trapped in my mind. Once upon a time I used to hold you close. Now the only thing I'm holding is a broken soul. Knock me down and I'm still falling like some dominoes.